ข้าวด้วยกันไหมคะ วันนี้ผัดมะระ คนเมืองเปิ้นฮ้อง ผัดบะฮอย ผัดบะฮอยขี้นก มะระลูกเล็กๆอ่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร มะระขี้นกนะมั้ง แล้วก็เอามาซอยหั่นหั่นหั่นแล้วก็ผัดใส่หมูสับนะใส่พริกนิดนึง คืออร่อยมากนะ ความขมเนี่ยมันก็จะมีอยู่บ้าง แต่ไม่ได้แบบขมมากนะ คือกลมกล่อมนะคะ อร่อยอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ผักขี้เหล็กนะ ผักขี้เหล็กต้ม แล้วก็กินกับน้ำพริกอ่องอะไรเงี้ย คือก็กินได้นะ แต่มะระจีนนะไม่กิน มะระจีนที่ต้มจืดแกงจืดมะระจีนป้าไม่กิน ไม่ชอบตัวนั้นไม่ชอบ โดยรวมก็คือจะชอบกินอาหารที่ไม่มีกะทินะคะ มันอร่อย